สวัสดีครับ สิงห์พเนจรดำเนินรายการ MSN Channel ใน YouTube MSN Media Social News สื่อสังคมข่าวเรียนรู้สังคมโลกสารคดีเดินทางช่วงบันทึกการเดินทางณเทศกาลชมหิ่งห้อยหน้าวัดโพธิ์ประทับช้างจังหวัดพิจิตร
ไม่เป็นไรครับถ่ายแบบบรรยากาศว่าเดินมาตรงนี้เขามีตลาดแบบนี้เขามีวันไหนครับพี่เนี่ย
มีทุกวันค่ะ
ตลาดนี้มีทุกวันเลย ครับ
เพราะว่ามันเป็นงานหิ่งห้อยค่ะ
อ๋อช่วงนี้ถูแม่ค้าสวยจังเลย นี่แต่งตัวแบบคนพิจิตรเลยไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ยฐานแก้มคนมีเงินนะเนี่ย <laughs> นี่ไปไหนกันครับเนี่ย นี่ไปไหนกันครับ
ไปชมหิ่งห้อยค่ะ
เหรออันนี้ที่ โอ้มีด้วยเหมือนกันเนาะ ไม่อยากเชื่อนะแถวนี้ยังมีหิ่งห้อยด้วย เดี๋ยวน้องเกมมี่ชวนเราไปป่ะเราไปชมกันเขาบอกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกสถานที่ ที่นักท่องเที่ยวหน้าตาเงี้ยครับเขาจะมากัน ครับนี่ เสียงเรือวิ่งฝ่าไปในความมืดนะครับ เนี่ยน้องคนเนี้ยพามาเนี่ย
น้องเกมนะฮะน้องเกม
<laughs> น้องเกมกับน้องโบเนี่ยคนนี้ชื่อโบ
ครับ ต้องขอบใจน้องๆในทริปนี้มากนะครับดูแลเป็นอย่างดีนะครับผม
<laughs> ครับ มองไปข้างหน้าก็เจอแต่ความมืดแหละครับ เขาชวนมาชมหิ่งห้อยครับ วันนี้รู้สึกเราจะมาค่ำไปหน่อยนะครับฝั่งซ้ายนี่ถ้าผมแพนกล้องไปก็จะมองไม่เห็นแล้วครับเป็นวัดโพธิ์ประทับช้าง ซึ่งเขาก็พูดถึงพระเจ้าเสือนะครับว่าท่านฝังรกไว้ที่นี่นะครับ พอปิดปุ๊บมืดเลยเห็นไหมครับ โอ้โหไหวเกิน
โอเค เชิญเชิญเชิญน้องสาวเชิญ
ก็เห็นมันบินอยู่นะ
เอาน้องเกมไปตามเพื่อนตามหัวหน้าหนูไปไป
ไม่
<laughs> เกมบอกไม่ไปค่ะ
สั้น หิ่งห้อยแม่น้ำพิจิตรเก่าอำเภอโพธิ์ประทับช้างจังหวัดพิจิตรนะครับ วันนี้เรามาชมหิ่งห้อยกัน ระยะทางที่ล่องไปในแม่น้ำของ พิจิตรเก่าเนี่ยนะครับ ก็ประมาณกิโลหนึ่งได้นะครับ หิ่งห้อยที่พบแม่น้ำพิจิตรเก่าหน้าวัดโพธิ์ประทับช้างเป็นหิ่งห้อยน้ำจืด โดยส่วนใหญ่หิ่งห้อยมีวงจรชีวิต 4 ระยะคือ 1 ระยะไข่ 2 ระยะตัวหนอน 3 ดักแด้ 4 ตัวเต็มวัยใช้ระยะเวลาอยู่ระหว่าง 3-5 เดือน หิ่งห้อยน้ำจืดเป็นดัชนีชี้วัดความอุดมสมบูรณ์และคุณภาพของแหล่งน้ำนิ่ง ตามธรรมชาติสามารถปรับตัวอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำเสียได้ระดับหนึ่ง แต่หากระดับความเน่าเสียเพิ่มขึ้น ตัวอ่อนหิ่งห้อยจะคลานขึ้นบกเพื่อหาแหล่งน้ำใหม่เป็นคำตอบที่ว่าเพราะเหตุใดจึงสามารถค้นพบหิ่งห้อยดังกล่าวได้ทุก ภาคของประเทศไทย ในช่วงเวลากลางวันหิ่งห้อยตัวเต็มวัยจะนอนพักผ่อนพบตามใต้ใบไม้ ซอกก้านใบผักตบ ช่วงกลางคืนก็จะพบหิ่งห้อยมากที่สุดคืออาทิตย์ตกดินไปแล้ว 30 นาที ถึง 1 ชั่วโมง แต่ก็สามารถพบได้ตลอดทั้งคืน แต่ช่วงพบมากไม่น่าจะเกิน 3-4 ทุ่ม หากคืนไหนมีแสงจันทร์สว่างมากหิ่งห้อยจะไม่กระพริบแสงหรือกระพริบแสงน้อยลง ถ้าเจอคู่แล้วจะจับอยู่บนใบพืชนิ่งๆ แต่ถ้ากำลังผสมพันธุ์จะไม่กระพริบแสง แต่ถ้ามีสิ่งรบกวนจะกระพริบแสงสว่างมากขึ้น จังหวะจะช้าลงด้วย หากพบเจอแบบนี้ให้
ให้หลีกเลี่ยงไม่รบกวนบริเวณแถบนั้นสำหรับการนั่งเรือชมหิ่งห้อยยามค่ำคืนก็แนะนำครับมีครีมทากันยุงด้วยก็ดีเหมือนกันและเมื่อชมหิ่งห้อยเสร็จเรียบร้อยเรือก็วิ่งกลับมาจอดยังท่าเรือแห่งเดิมนะครับ
ค่าเรือเหมาลำค่ะเที่ยวละ 200 บาทนั่งได้ไม่เกิน 9 คน
อ๋อ อ๋อเมื่อกี้ อืม ครับครับ200เมื่อกี้ระยะทางไปถึงฝายประมาณเท่าไหร่
ประมาณกิโลกว่าๆไม่ถึงกิโลครึ่งอะค่ะถ้าไปกลับก็ 2 กิโลครึ่งโดยประมาณค่ะ
โดยประมาณนะ ขับจากหน้าวั
ใช้เวลาวิ่งก็ครึ่งชั่วโมง
ดโพประทับช้างไปถึงฝายนะ ก็ประมาณไปกลับ2 กิโลครึ่งโดยประมาณนะครับ
ค่ะ
และก็
ก็จะมีหิ่งห้อยให้ชมไปตลอดทางสองฟากแม่น้
ครับ เออ เห็นอยู่ครับ แต่วันนี้เห็นไม่เยอะมาก
ำมาดึกไปนิดนึงค่ะช่วงประมาณทุ่มครึ่งจะเยอะ
<laughs> ครับ โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
เดินทางทำคลิปมาถึงตรงนี้ต้องกล่าวคำว่าแล้วกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้าไปพบกันที่วัดโพธิ์ประทับช้าง MSN Channel ใน YouTube MSN Media Social News สื่อสังคมข่าวเรียนรู้สังคมโลกสิงห์พเนจรดำเนินรายการรายงานจากงานเทศกาลชมหิ่งห้อยหน้าวัดโพธิ์ประทับช้างจังหวัดพิจิตร